สุสานของจักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้มีวัตถุโบราณเนี่ยที่มีอายุกว่า สองพัน ปี ก็เจอซากของทหารดินเผา และก็ทรัพย์สมบัติมากมายเลย รวมทั้งสิ้นเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย ชิ้น รัฐบาลจีนเนี่ยเขาสั่งให้หยุดการขุด เพราะว่าเหมือนกับว่าพอขุดไปแล้วเนี่ยมันเจอสารประหลอด ซึ่งอาจจะเป็นอันตราย
ก็หมายความว่าก็ยังมีอีกหลายๆหลุมที่ยังไม่ขุดออกมา
ใช่อ่ะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงสุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้
อืม
นะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า The Terracotta Warriors and Horses เป็นสุสานของจักรพรรดิจิ๋นซีฮ่องเต้ หรือชื่อจีนเนี่ยคือฉินสื่อหงตี้นะครับราชวงศ์ฉินตั้งอยู่ที่เขาหลีซัน ถ้าใครที่เคยดูภาพยนตร์จีนเนี่ยแล้วก็ซีรีส์จีนเนี่ยจะต้องรู้จักเขาหลีซัน เพราะเขาเนี่ยถูกพูดเยอะมากในซีรีส์จีน ปัจจุบันเนี่ยสุสานเนี่ยได้รับการขึ้นเป็นมรดกโลกนะจากองค์กรยูเนสโกเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังมากๆ ตั้งอยู่ที่เมืองซีอานณปัจจุบัน ซึ่งสุสานเนี่ยความพิเศษของมันคือมีวัตถุโบราณเนี่ยที่มีอายุกว่า สองพัน ปี ภายใต้สุสานเนี่ยจะมีพระบรมศพของจิ๋นซีฮ่องเต้ และก็ทรัพย์สมบัติมากมายเลย ความพิเศษของมันคือเราจะเจอรูปปั้นดินเผาที่เป็นกองทหารและรถม้าจำนวนมาก ซึ่งเขาบอกกันว่ารูปปั้นดินเผาและรถม้าเนี่ยเป็นตัวแทนของข้าราชบริพารนะครับที่จะร่วมเดินทางไปปรโลกนะครับร่วมกับจิ๋นซีฮ่องเต้ และจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาครองราชย์ตอนอายุ สิบสาม ปี และก็ได้สั่งให้สร้างสุสานนี้เตรียมไว้เลย
เด็กสิบสามเนี่ยนะ
ใช่ สุสานเนี่ยเป็นสุสานที่ถูกค้นพบโดยบังเอิญ ก็คือเป็นชาวนาที่ขุดเพื่อจะสร้างบ่อน้ำถูกค้นพบขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ระหว่างขุดนั้นเนี่ยก็เจอซากของทหารดินเผา ซึ่งมาทราบเอาภายหลังเนี่ยว่าอายุเนี่ย สองพัน กว่าปีด้วยกัน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมสุสานเนี่ยได้ขึ้นแท่นเป็นมรดกโลกอันดับที่ แปด สุสานเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยขุดค้นโบราณวัตถุทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นกองทัพทหารดินเผาสรรพาวุธรถม้าม้าศึกรวมทั้งสิ้นเนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อย ชิ้น ลองคิดดูว่าในการสร้างเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นรถม้าต่างๆนานาเนี่ยเมื่อหลายพันปีที่แล้วเนี่ยโหสร้างได้ขนาดนี้ค่อนข้าง Amazing นะทุกวันนี้ยังเจอรูปปั้นดินเผาที่มันสมบูรณ์แบบอยู่ก็มีสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกันนะไว้ง่ายคือเป็นสามหลุมอ่ะหลุมที่หนึ่งเป็นหลุมที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ประกอบด้วยหุ่นดินเผากองทัพมากกว่า หกพัน ตัวรถแล้วก็พร้อมม้าศึกเทียมรถศึกรวมอีกสี่สิบคันที่สำคัญเนี่ยหุ่นดินเผาทุกตัวเนี่ยเขาปั้นออกมาเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนกันแต่ละตัวคือจะมีลักษณะเฉพาะเลยหลุมที่สองนะครับอยู่ในระหว่างการขุดค้นซึ่งในอาคารเนี้ยได้จัดโชว์หุ่นที่ยังคงสภาพสมบูรณ์แม้กระทั่งว่ายังมีสีเสื้อผ้าเนี่ยที่ยังไม่หลุดเลยแสดงว่าแต่ก่อนเนี่ยพอปั้นเป็นดินเผาเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องมีการทาสีซึ่งยังมีสีของเสื้อผ้าที่ยังไม่หลุดหลุมสุดท้ายเนี่ยเป็นหลุมที่เล็กที่สุดแต่ว่ามีความสำคัญมากๆเพราะว่าเป็นหลุมที่ประกอบด้วยทหารระดับแม่ทัพอยู่ในหลุมที่สามแต่ทีเนี้ยรัฐบาลจีนเนี่ยเขาสั่งให้หยุดการขุดเพราะว่าเหมือนกับว่าพอขุดไปแล้วเนี่ยมันเจอสารประหลอดซึ่งอาจจะเป็นอันตรายลองคิดดูว่าสุสานมันใหญ่ขนาดนี้แล้วเจอประหลอดเยอะๆเนี่ยซึ่งถ้าขุดออกมาเนี่ยสารประหลอดอาจจะกระจายแล้วก็เป็นอันตรายต่อผู้ที่อยู่อาศัยได้
ก็หมายความว่าก็ยังมีอีกหลายๆหลุมที่ยังไม่ขุดออกมา
ใช่
เคยได้ยินว่าสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้อะค่ะใหญ่เท่าภูเขาหนึ่งลูกเลยซึ่งก็น่าจะมีหลายๆห้องหลายๆหลุมที่ยังไม่เจอค่อนข้าง Amazing เนาะ
Amazing
อืม
พอเราทำงานมาสักระยะหนึ่งเราจะรู้สึกมันอิ่มตัวเราก็อยากเติมไฟนั่นก็คือไปเป็นเด็กนักเรียนนอกเมืองไทยเนี่ยคำว่านักเรียนนอกอันเนี้ยก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นค่านิยมที่คนเปิดและให้โอกาสเราก่อนใช่
อืม นอก อืม หลาย ๆบริษัท อืมพูดถึงในเรื่องของแบบค่าตัวขึ้นด้วยไหมคะ?
ขึ้นค่าตัวเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าจากของเดิมที่ต่างประเทศเองค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูงแต่พอเป็นจอยโปรแกรมอะครับค่าใช้จ่ายมันจะถูกลงโอกาสมันมาละบนที่
อืม
บี เอ ซี นะ British Academic Center นะไม่ต้องไปสอบ ไอ เอล เทอมที่หนึ่งเราจะเรียนที่เนี่ยเราก็มีก๊วนมีแก๊งพูดคุยแล้วก็ติวกันได้มันเป็นการเตรียมตัวที่ดีแล้วสังคมที่นี่ครับแล้วรวมถึงเพื่อนนะพอไปอยู่ต่างประเทศนะมันคือมิตรที่ดีของเราเลยอะแล้วเวลาไปที่โน่นนะครับแต่ละคนอยู่ก็จะต่างเมืองกันบางคนก็จะอยู่เชฟฟิลด์บางคนก็จะอยู่บริสโตลเวลาที่เราเรียนอยู่ที่เคมบริดจ์พอวันว่างเพื่อนก็มาละเราก็จะต้องเป็นเจ้าบ้านพาเพื่อนเที่ยวแล้วเราก็ไปเยี่ยมเพื่อนในแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละเมือง
อา เมือง อาอามา
เราก็พักกับเพื่อน
ใช่ ไม่ต้องเสียค่าบ้านด้วย
ไม่ต้องเสียค่าบ้านอันนี้มันคือ connection ที่ดีตอนที่พี่ไปอายุห้าสิบหก
<chuckles> ดี อา
หนึ่งไม่ต้องกลัวเรื่องอายุสองไม่ต้องกลัวเรื่องจะเรียนไม่ทันเพื่อนมีความรู้สึกโอ้โหมันตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขมากๆเลยมันเหมือนเติมอะไรบางอย่างให้กับตัวเราเองอย่างที่บอกครับว่าพี่เลือกไปใช้ชีวิตพี่ไม่ได้เลือกไปเรียนอย่างเดียวพี่ถึงจะอายุห้าสิบกว่าแต่พี่ทำตัวเหมือนเด็กเลยพอเขาเรียนเสร็จเขาไปทำงานพาร์ทไทม์เขาไปเที่ยวกันเขาใช้ชีวิตยังไงพี่ใช้ชีวิตเหมือนเด็กเลยพร้อมที่จะเรียนรู้เหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้วไม่เกี่ยวกับอายุเลยมันเกี่ยวอยู่กับใจ
อืม อืม
แล้วหน่อยที่อยากฟัง